ปู่ ปู่ต้องไปเจิมไอโฟนแล้ว
สวัสดีค่ะช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ
ปู่ต้องไปเจิมไอโฟนยี่สิบแล้ว
ไอ้พวกนั้นจะนอนไว้
ก่อนจะถึงซุ้มน้ำเงินนะคะก็จะแวะ บ้านทองเพชรก่อนนะคะ
ถ่ายวิดีโอ
เอา จะไปทางไหนนั่นเจ้าน่ะ โอ้เอาเข้าทางนี้ แวะมาหา หลานน้อยนะคะ อ่า แม่ทับทิมกับ เจ้าตัวเล็กนะคะเจ้าตัวเล็ก
ทีมทีม เฮ้ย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 
อื ม
มาผีจังน้อยบ้างกันนะ
ทีมทับทิมนะคะ
เดี๋ยวจะพาพ่อยังมายามเด้อ
อื
ว่าเตะบอลเป็นแล้วนะ
ม
ป้า
โอ้ อะไรนี่ มุดมานี่เจอได้ย่าเน็บงามมา
โอ้โห
โอ้ทองคำนี่
ไม่สนอะไรจริงๆเลย
ไม่สนอะไรเลยทองคำนี่
ขอแค่มีเสบียง
ก็ได้มีอะไรเหน็บงา
อุ้ยอุ้ยช้างน้อย
ป้ามันก็จะคักกันเนาะ
นี่ โอ้โหเห็น
มูลนะยี่สิบสองเดือนเนาะ
แม่เธอ
เห็นเพื่อนๆมาเยี่ยมนะคะ
บุญวาสนาเป็นที่แล้วเนาะ
แม่ทับทิม
ถึงอะไรกินเมื่อเอาเวียนกิโล
อันนี้แล้ว
กับเจ้าพลายน้อยนะคะ มีซื้อหรือเปล่าไหนตา
คืออะไรทองหรือว่ายังไงนี่
ทองไงทองเอกที่ทองเอก
ทองเอกโอ้พลายทองเอก น้องทองเพชรนะคะแม่ทับทิม
มาเยี่ยมเด้
มีม
อี
อ่าพ่อมีนามว่าพลายเงินนะคะ
อ้าว โบกโบกโบกพูนโบกพูน
โอ้โหสวัสดีครับผมชื่อพลายเอกนะครับขอบคุณที่มาเยี่ยม
มาเยี่ยมมาเยี่ยมหลานหลานแล้วเด้อ นี่หลานพ่อเสกได้นี่แม่เขาอยู่นู่นพ่อเสกได้นี่
นี่หลาน หลานพ่อเสกนะคะอุ้ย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 
โอ้เจ็บ
มาแล้วเจ้าตัวเล็ก
มาแล้ว
โอ้โหเสียงโอ้ยเสียง
ไปไหนมาเตะบอลให้ให้ดูหน่อยสิ มามาเตะบอลให้ดูหน่อยสิ เย่ เย่เย่ เย่ มาเตะบอลให้เบิ้งแน่
เฮ้ยอันนี้ไม่ค่อยโลภเลยเนาะ
อันนี้เขาลูกด้วยเน็ต นี่เขาลูกด้วยเน็ต
พ่อกันก็บ้าบ้าแล้ว
นี่ <laughs> อะไรนี่โอ้
ดูจะกินนมโชว์แล้วนี่จะกินนมโชว์แล้ว
ตูรู ตูรู อยู่นิ่งเลย
สุขภาพแข็งแรงนะ ทองอะไรนะ
ทองเอก
ทองเอก
โอ้ทองเพชร
อ่า
โอ้
เมวิ่งตั้งไม่
ตัววันตัวคืนนะทองเอก โอ้โห
ไว้บ่
ไม่
อยู่ตรงนั้นเลยมันไอ้นี่มันโยกถึงเลยได้ ทองเพชรทองเอกโอ้วันนี้ทีมงานมาเยี่ยมเยอะเลยเด้อละ
ทีมงานมาเยอะเลยวันนี้
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
คุณปู่ให้พรนะคะสุขภาพแข็งแรงนะทองเอก
โตไวๆเด้อ หมอยาหมอยาหมอยาโบราณ
ทองเอกจะเข้าคือเลยทองเอกเข้าคือเลย
โอ้โหโอ้
โอ้โอ้โอ้ทำอะไรทำอะไร
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวเตื้อมแล
ป้า
ว นอนโชว์
แสดงขนาดแสดงขนาด
ทองเอกนอนโชว์เลย
เป็นไวยกูแล้ว นะ
ดูดูนอนโชว์เอาโชว์
นะกินแล้วนะ
อืออืออือกลิ้งเลยกลิ้งเลย
ปาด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 
มัน มีอ้อยให้ด้วยนะคะ
อ่าพี่ขวัญมา
ส่วนผู้สาวน้ำเพชร
อันนี้ก็ ช่วยมาข้างเน่าเนาะ เดี๋ยวเชิงตรงนี้เนี่ย
อืมติดพี่ขวัญ
กล้า
บอก อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ป้าเบียร์บอกว่าน้ำเพชรติดพี่ขวัญมาก อืมตรงนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
ไรย่าเหน็บงาไม่สนอะไรแล้วทองคำ
เฮ้ย เฮ้ย มาเยี่ยมเราแล้วแม่แม่เอ้ยมาเยี่ยมหลานแล้ว
โอ้แต่เดี๋ยวไปยึดบางกล้องเขาเลยกับเบียร์ จับไปยึดบางกล้องเขาใช้พลังไอ้คนนั้น เฮ้ย
แล้วผมไม่ได้กิน
เสือเด็กเจ็บโจเลยเนี่ย
มาเยี่ยมหลานชาย
อ๋อ เขาทาย
ปาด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 
หันให้หันให้ ให้พอเต็มรถพี่ชู
โอ้ล่ะโอ้ล่ะ
อืม
เออ
เขาก็ได้ พ่อถามนี่พ่อ
กำลังน่ารักกำลังซนกำลังน่ารักนะคะช้างน้อย
แก่ๆมาคักเนาะ ที่เขามานอนมากินเนาะ งาน มามันนะ ของแกนเที่ยว
เอาทำอะไรทำอะไรเอาเอา
โอ้โอ้โห
โอ้เก่งแต่ว่า เก่งแต่ว่า
โอ้โหดูค่ะดูโชว์แล้วเออ ทองเอกโชว์แล้ว เอาเอา โอ้พี่ตู่ โอ้ วงแตกเลยวงแตกเลยโอ้วงแตกเลยทองเอก อ่า โอ้หาแม่ก่อนหาแม่ก่อน
อ๋อ
ตามหาแม่มาเจอตามหาแม่เนี่ย
ตามตามหาแม่ ตูลูถอยก่อนเพื่อนเลย
แม่แล้วอยู่ในป่าผมเห็นอยู่ข้าง
แล้วอย่าไปดูรู้เลยดูกับทู ถอยหมด
อืม
พี่ขวัญย่าน น้องมาตาม
วงแตกเลย กำลังอร่อยกับอ้อยวงแตกเลย
โอ้ยยากละ รู้ที่ไหนไอ้พูดกัน
มันก่อนตู้จ้ะ
ก้อนตูน
มันไว้ที่ไหนน่ะ
รับดูนมาดูนมาไหน
มันเป็นตะกร้าไอ้นี่เขาจะเอารางวัล
หอย่วงกะหอตูน
กำลังเก็บของไปเลย
อืม อืม
นะ ฮะ
นั่นนั่นไปเลย
มาแล้วเด้อแม่แม่เอ้ย พยายามร้านแล้วมาซ่ากูมูแต่กะมา เกือบยากเกือบยาก ไปไปกันเด้อ
อ่ากลับก่อนนะคะ
รักษา สุขภาพแข็งแรงเด้อ
สุขภาพแข็งแรงทองเอกนะคะพลายทองเอก
กำลังอร่อยอร่อยวงแตกเลยเมื่อกี้ พี่ขวัญน่ะเบรกลากล้อเลยเนาะ
อ่า
โอ้โหโอ้โหไปหอบเลย
อ่ะ
หอบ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  หอบหอบหอบเลยหอบนะหอบหอบเออหอบ หอบเลย
อ่านี่อ้อยนี่เอาทอง นี่อ้อยนะทองอ่ะ เอาทองนี่อ้อยนี่ ไม่เอาบอก
ไอ้ยาดิยาเสร็จยาเสร็จ
ได้ยา
ขออ่อนก่อน
อ่า
ตูได้เพราะว่าลูกพี่ตูนบอกของแก
อืม กินยาก่อนแล้วยาอ่อนเนาะ
พี่ตูพี่ตูในพวกงานท่านอน มักต้นลำที่มันแข็งแข็ง
อืม เดินทางกลับซุ้มน้ำเงินนะคะ มาส่งพี่ตูขึ้นรถนะคะ กลับบ้านคุณปู่นะคะ บ้านพี่มานโทนเงิน
โอ้ยยยยยยตีลังกาเลยแม่เอ้ย นี่นะครับน้ำเพชร ดอกแก้วนะครับมาส่ง
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
ก็จะไปทำงานต่อนะครับ
วันนี้ก็มาเดินเป็นเพื่อนพี่ตูนะคะ
จะไปทำงานต่อ ที่ร้านแสดงเนาะ
พี่ตูก็จะ ไปกลับนะคะ ไม่ได้อ่าค้างที่ซุ้มน้ำเงินนะคะ
ส่วนมากจะแสดงในบทไหนเนี่ยเดียว
ก็จะกลับที่บ้านพี่มานโพนเงินค่ะ
ข้ามนะครับท่านใดที่ปวดหลังปวดเอวปวดแข้งขา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะก็ฝากกดแชร์
สามารถมานวดได้เด้อ
กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะ
หมอนะครับคุณหมอ
เพจพลายทองเงินค่ะ ต่อต่อพลายทองคำพลายทองเงิน
ครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาพูดคุยทักทายขอให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขความเจริญ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ปลอดทุกข์ปลอดโศกปลอดโรคปลอดภัย